ความเจริญที่ยิ่งใหญ่ใน patch ห้าจุดเจ็ด กำลังจะมาอีกแล้วนะครับ ผมก็จะมาสรุปทั้งหมด รวมถึงความสามารถของ Skirk แล้วก็ Dahlia แบบคร่าวๆไว้ให้ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใต้คลิปเลย สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไวสกาย เริ่มมาใน patch ห้าจุดเจ็ด ก็จะมีเนื้อเรื่อง Skirk เธอจะเข้ามาในเทแวตมากินอาหารในลีเย่กับนักเดินทางด้วย และเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเจ ที่มานั่งเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลง เรื่องย่อๆก็คือเราจะเจอพลังลึกลับในภารกิจนี้ นักเดินทางก็เริ่มมีฝันร้ายแปลกๆ Skirk ก็เป็นคนเดียวที่จะช่วยได้นะครับ ทั้งสองก็เลยต้องร่วมมือกัน แล้วก็ได้ไปฝึกวิชากับปรมาจารย์ดาบแล้วนะคุณผู้ชม ส่วนเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์ของ Skirk อีกทีหนึ่งหรือสัตว์เลี้ยงของอาจารย์ วานน้อยที่มาถล่มฟอนเทนเนี่ย เราก็จะได้รู้เรื่องราวไปทีละนิดนะครับ ถัดมาเป็นความสามารถของ Skirk เธอก็เป็นตัวละคร ห้า ดาวใช้ดาบเล็ก มีฉายาว่าดาราอนธการห้วงลึก เธอไม่มี vision นะครับ แต่เป็นอสรพิษเจ็ดแปรธาตุน้ำแข็ง พลังที่มาจาก Abyss เธอแค่พรางตัวให้มันคล้ายกับพลังธาตุน้ำแข็ง แล้วเธอจะเด่นเรื่องการโจมตีปกติ skill ธาตุและ ulti แถมเจ๊ยังไม่ใช้พลังงานธาตุด้วย แต่ใช้พลังงานที่ชื่อว่า Serpent สามสิบ โอเคแล้วก็ความสามารถโจมตีปกติจะเป็นกายภาพได้เลยครับ แต่พอกด skill ที่มีกดทีเดียวกับกดค้างเนี่ย กดทีเดียว Skirk จะได้หลอด Serpent เปลี่ยนเป็นโหมด Seven Phase Flash หรือโหมดชุดดำเนี่ยแหละครับ นี่จะทำให้เคลือบดาบเป็นน้ำแข็ง กดค้างก็เหมือนกันได้หลอด Serpent เท่ากันเคลื่อนที่โจมตีอย่างรวดเร็วอย่างต่อเนื่อง ตีปกติชาร์จตีก็เป็นน้ำแข็งเหมือนเดิม แล้วจะมีการต้านทานหยุดชะงักให้ด้วย ซึ่งหลอดพลังงาน Serpent เนี่ยจะมี passive ไว้เก็บให้หลอดนี้เต็มด้วยนะครับ แต่ส่วนต่อไปมาดู ultimate กันก่อน ซึ่ง ulti ก็ไม่ใช่พลังงานธาตุเหมือนกัน แต่ใช้หลอด Serpent ครึ่งหลอดกว่า แล้วพอกด Skirk จะฉีกกระชากมิติ ฟันโจมตีต่อเนื่องเป็น damage น้ำแข็งวงกว้าง แล้ว damage จะแรงขึ้นตามค่า Serpent ที่เกินครึ่งหลอดมา ส่วนเนี้ยจะเหมือนเทพไฟที่ ulti เต็มหลอดจะแรงสุดนี่แหละครับ ซึ่งพอ Skirk อยู่ในโหมดชุดดำ ulti ของเธอจะถูกแทนที่เป็นอีกชื่อหนึ่ง ก็คือสามารถปล่อย ulti ได้โดยไม่ต้องใช้ค่า Serpent เรียกอีกอย่างว่าเป็น ulti พิเศษแล้วกัน หลังกดก็จะได้เอฟเฟกต์หนึ่งมา มันจะคงอยู่จนกว่าโหมดชุดดำจะจบ พอเราไปปลด passive อีกอันหนึ่ง Skirk จะดูดซับรอยแยกมิติ ช่วงเวลาของเอฟเฟกต์หลัง Skirk ใช้การโจมตีปกติถูกศัตรูจะเพิ่ม damage ที่เกิดจากการโจมตีปกติครั้งนี้ และถ้ากด ulti พิเศษ ดูดซับรอยแยกมิติ damage ที่เกิดจากการโจมตีปกติครั้งนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก และ passive ที่เกี่ยวกับรอยแยกก็คือ ตัวในทีมทำปฏิกิริยาแช่แข็งนำไฟฟ้า กระจายธาตุน้ำแข็ง หรือตกผลึกน้ำแข็งใส่มอน ก็จะสร้างรอยแยกมิติที่บริเวณใกล้มอน เกิดทุกไม่กี่วินะครับ ในสนามจะมีรอยแยกมิติมากสุด สาม อัน สเกิร์กสามารถดูดซับรอยแยกมิติได้ด้วยวิธีนี้ หนึ่ง ก็คือชาร์จโจมตีในโหมดชุดดำให้ถูกศัตรู สอง ใช้ ulti พิเศษในโหมดชุดดำ สาม กดค้างเพื่อปล่อย skill ธาตุ แล้วทุกครั้งที่ดูดซับรอยแยกมิติ หนึ่ง อัน สเคิร์กจะได้หลอด Serpent มาระดับหนึ่ง นี่ก็เป็น passive เอาไว้เก็บพลังงานให้สเคิร์กนี่แหละครับ พลังงานนี้จำเป็นนะ เคลือบอาวุธกับกด ulti ตัว passive ต่อไปก็คือตัวในทีมมีประเภทธาตุน้ำสร้าง damage น้ำหรือตัวอื่นๆที่มีประเภทธาตุน้ำแข็ง สร้าง damage น้ำแข็งก็จะทำให้สเกิร์กเนี่ยได้เอฟเฟกต์หนึ่งมาที่ซ้อนทับได้เอฟเฟกต์ที่ว่านี่ก็คือแต่ละชั้นจะทำให้ damage โจมตีปกติในโหมดชุดดำแรงขึ้นเยอะมาก และก็จะเพิ่ม damage ulti ให้อีกด้วย อันนี้แหละครับที่เป็น passive บังคับ ถ้าอยากได้ damage ส่วนตัวแรงที่สุด ก็ต้องจัดทีมเป็นน้ำบวกน้ำแข็ง passive สุดท้าย ตัวทั้งหมดในทีมที่มีธาตุน้ำกับน้ำแข็ง และมีอย่างน้อยหนึ่งตัวเลเวล skill ธาตุของตัวในทีมจะเพิ่มด้วย อันนี้ก็คือความสามารถคร่าวๆที่สุดแล้วนะครับ ถ้ายังงงอยู่ เดี๋ยวผมจะไปทำให้ละเอียดขึ้น ให้เข้าใจง่ายขึ้นในตอนข้อมูลมาครบกว่านี้แล้วนะครับ คือตอนนี้ก็ยังบอกตัวเลขได้ไม่เยอะนะ ถัดมาเป็นความสามารถของดาเลีย น้องก็เป็นสี่ดาว ดาบเล็กธาตุน้ำสายโล่แล้วก็ buff ได้ เอามาเล่นกับสเคิร์กได้ดีเหมือนกันนะครับ อย่างที่รู้เนาะดาเลียเป็นเพื่อนของเวนติมายาวนานแล้ว เราได้เจอกับน้องในเนื้อเรื่องแล้ว เสียงพากย์นี่อย่างน่ารักเลยคุณผู้ชม โอเคมาดูส่วน skill ข้ามมา skill ธาตุเลยครับ มีทั้งกดทีเดียวกับกดค้างเหมือนเดิม การกด skill ทีเดียวเรียกรอยรับหมอกพิรุณออกมาด้านหน้า มันทำให้เรากระโดดได้ด้วยนะเนี่ย กดค้างก็เหมือนกันครับ แต่จะสามารถเลือกได้ว่าจะปล่อยมาตำแหน่งไหน ซึ่งไอ้รอยรับหมอกพิรุณเนี่ยมันจะระเบิดออกให้ตัวละครกระโดดขึ้นได้นะครับ ถ้าเราไปโดน หรือถ้ามอนไปโดน มันจะเกิดการระเบิดสร้าง damage น้ำวงกว้าง อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะคุณผู้ชม skill เนี่ยมีแค่ damage กับ cooldown จบเลย มาดูส่วน ultimate เปิดมาจะทำ damage น้ำวงกว้าง เรียกโล่พรศักดิ์สิทธิ์ออกมา ซึ่งปริมาณดูดซับ damage ของโล่ขึ้นอยู่กับค่า เอช พี สูงสุด และมีเอฟเฟกต์ดูดซับ damage น้ำ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้เอฟเฟกต์หนึ่งมาด้วย แล้วเอฟเฟกต์ที่ว่านั้นน่ะในช่วงเวลาต่อเนื่อง พอเอฟเฟกต์โล่สิ้นสุด หรือโดนทำลาย ดาเลียจะสามารถใช้เอฟเฟกต์หนึ่งชั้น เพื่อเรียกโล่พรศักดิ์สิทธิ์ออกมาใหม่ได้ สามารถรับเอฟเฟกต์ที่ว่านั้นได้ คือหนึ่งตัวที่สู้อยู่อยู่ในภายใต้เอฟเฟกต์หรือภายใต้โล่ทุกครั้งที่โจมตีปกติถูกศัตรูก็จะได้เอฟเฟกต์นี้มา แล้วก็จะได้มาหลังจากปลด passive ด้วยเอฟเฟกต์ที่ว่ามีหลายชั้นอยู่ ซึ่ง passive เนี่ยตัวที่อยู่ภายในเอฟเฟกต์ของ ulti ทำให้เกิดปฏิกิริยาแช่แข็ง ก็จะมอบเอฟเฟกต์ที่ว่านั้นได้นะครับ passive อีกอันหนึ่งตัวที่สู้อยู่ที่อยู่ภายใต้เอฟเฟกต์ที่เกิดจาก ulti อีกแล้ว ความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้น โดยค่าที่เพิ่มก็ขึ้นอยู่กับค่า เอช พี สูงสุดของดาเลีย แล้วก็มีขีดจำกัดในการเพิ่มด้วยนะ ซึ่งเพิ่มได้หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดโล่เอามา buff ตีเร็ว สุดท้ายตอนเช้าถึงเย็นตัวในทีมจะได้ buff วิ่งเร็ว แล้วก็ไม่มีผลใน dungeon ต่างๆ หรือ Abyss นะ นี่ก็เป็นความสามารถคร่าวๆของดาเลีย ส่วนต่อไปก็เป็นกาชาตู้ phase แรกมา สิบแปด มิถุนายน ก็มี Skirk ห้าดาวกับเฉินเหอนี่ครับสี่ดาวก็จะเป็นดาเลียนั่นเอง มากับตู้อาวุธประจำตัวทั้งคู่เลย ส่วน phase ที่ สอง ก็เป็นเทพไฟกับเอมิลี่ แล้วก็ตู้อาวุธประจำตัวทั้งคู่ จัดการเพชรกันให้ดีนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเลือกตัวที่อวย หรือตัวที่จำเป็นเท่านั้นนะ ส่วนถัดมาจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง Archon Quest ของพี่น้องฝาแฝดแล้วก็แดนสเลฟคราวนี้ก็จะมาที่นัดแลนด์กันบ้างแล้วนะครับ มี เอ็น พี ซี ตาสวยโผล่มาด้วย รอดูต่อไปครับว่าจะรอดไหม แล้วพี่แดนเราเนี่ย โชว์ gameplay ให้เราเห็นบางส่วนด้วย ซึ่งพี่แกใช้พลังอะไรก็ไม่รู้นะ แต่เหมือนจะบอกในอนาคตไกลๆว่าพี่แกอาจจะมาลงตู้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ต่อให้มีพลังที่ไม่ใช้ vision ก็ต้องมีธาตุนะเนาะ คุณผู้ชมอยากได้ธาตุอะไรกันครับ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะ สีแบบนี้จะเป็นธาตุอะไร และต่อไปเป็นกิจกรรมประจำซูเมรุ แจก สี่ ดาวเซทอส กับของอีกมากมาย สถาบันซูเมรุก็คิดค้นเกมผจญภัยจำลองขึ้นมา เป็นเกมกระดานนะครับ เลือกป่าฝนหรือทะเลทรายได้ และมีระดับความยากให้เราเลือก monster มาสู้ รางวัลก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบ เพชร ต่อมาก็เป็นกิจกรรมเพื่อนเก่า นักประดิษฐ์อัจฉริยะจากฟอนเทนก็มาด้วย ยิงมอนด้วยปืนใหญ่นีโออาร์มสตรอง เอ้ยไม่ใช่แหละ กิจกรรมนี้ก็เคยมาอยู่นะครับ แล้วปืนใหญ่นี่ก็ยิงชิ่งได้อีกนะ กิจกรรมพวกนี้ก็จะรวมเกมเก่าๆเอาไว้นั่นแหละครับ ถัดมาเป็นกิจกรรมที่ให้นักเดินทางมาตีมอนเป็นทีม เล่น co-op ได้ ก็เลือกตัวละครมาจะเป็นสาย ดี พี เอส sup heal อะไรก็ว่ากันไป ช่วยกันตีมอน และมาถึงกิจกรรม Abyss ใหม่ ที่ในอนาคตจะมาถาวรนะครับ เลือกได้ ห้า ระดับความยากมี สาม phase ด้วยกันกับตัว สาม บอส ซึ่งมันจะ drop artifact ที่ไม่กำหนดตายตัวนะครับ เลือกได้ แล้วก็ยังมีระดับเรซินต่างๆ ให้เลือกได้อีก ของก็จะเพิ่มตามเรซินน่ะแล้วเราสามารถ co-op ได้ด้วย ซึ่งในส่วนนี้จะมีของใหม่ให้จะเป็นขนนกเปลี่ยนออฟ เอามาเลือกออฟใหม่ได้ตามคลิปนี้เลยครับ เลือกได้ระดับหนึ่ง ของเก่าๆที่มันลงค่าพลังที่ไม่ต้องการน่ะ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เอามาเปลี่ยนได้ในนี้ได้แล้วนะ ขนนกก็จะได้ในอีเมลด้วยเนาะ แล้วก็มีใน บี พี อีก คือได้มาละ สองสาม อันน่ะ ต่อ patch หนึ่งก็ได้มา สอง อันอะไรแบบนั้นเนาะ แล้วเกี่ยวกับระดับความยากนะ ถ้าผ่านระดับความยาก ห้า คนเดียว มันจะปลดล็อกระดับเวลหก ระดับเลวร้ายได้นะครับ ระดับเวลหกเราจะลงกับเพื่อนไม่ได้ แล้วเหมือนเขาจะบอกว่ามันเป็นระดับเลวร้ายของจริง ไม่ได้ของอะไรเลย แต่ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ เขาบอกมาแบบเนี้ย ถัดมาเกี่ยวกับกิจกรรมเดิมเลยครับ ให้ไปคุยกับตัวละครตาม map เปิดเนื้อเรื่องเสริม ไปดูความเป็นอยู่ของทุกคน คิดถึงใครก็ไปคุยกันดูนะคุณผู้ชม มีรางวัลให้ด้วยเหมือนเดิม และต่อไปก็จะเป็น skin วิ่งไลเดนกับเฉินเหอก็จะเข้ามาด้วยนะครับ และมาถึงการ์ดใหม่ก็คือซิลลิมาเวกาชาสกา ส่วนสุดท้ายเป็นการอัปเดตระบบใหม่ ความเจริญใหม่ๆ อันแรกก็จะใช้พื้นที่โทรศัพท์น้อยลงนะครับ ให้เลือกโหลดได้ว่าจะใช้ทรัพยากรในเกมเท่าไหร่ ดูจากให้เลือกก็ ยี่สิบ จิกกว่าหรือ สามสิบ จิกเนี่ยเราเลือกได้ ส่วนที่ใช้ความจำน้อยลงเนี่ยระบบจะรักษาทรัพยากรที่จำเป็นไว้ในการเล่นรายวัน แล้วก็ไปเพิ่มประสิทธิภาพภารกิจอาคอน เนื้อเรื่องหรือกิจกรรมบางส่วน คือเอาข้อมูลเก่าๆออกด้วยครับ เพื่อจะลดพื้นที่ หรือถ้าจะเล่นเนื้อเรื่องหรือ hangout ระบบก็จะโหลดเฉพาะส่วนที่จำเป็นให้ ระบบถัดมาก็คือการเลือกเรซินลง leyline ได้แบบในคลิปแล้ว หรือเลือกใช้ในกิจกรรมถาวรใหม่ เลือกใช้ใน dungeon ที่หาของอัพ ในการลงดันหาของอัพเนี่ย ถ้าเราใช้ หกสิบ Origin Resin จะได้รางวัล สาม เท่า ได้รางวัลเพิ่มตามเรซินที่ใช้นั่นแหละครับ ไม่ต้องไปลงหลายๆรอบแล้ว ส่วนต่อมาก็ในคู่มือประจนภัยจะมีรายการแนะนำบอสที่ใช้เรซิน ถัดมาเขาจะปรับปรุง Abyss ให้ save ทีมได้แล้วครับ ไม่ต้องมานั่งจัดทีมใหม่ทุกรอบแล้ว คือ Honkai Star Rail มีตั้งนานแล้วนะ Genshin เราเพิ่งจะมาปรับเพิ่มให้ แล้วก็ถ้าไม่พอใจในผลงานที่ลงไปเนี่ย ก็สามารถเริ่มใหม่ได้โดยตรง จากหน้าจอสรุปผล และปิดท้ายด้วยการ spoil Nod-Krai มา spoil เมืองน้ำแข็งกันนิดนึงนะครับ ในเมืองนี้ก็มีเนื้อเรื่องน่าตื่นตาตื่นใจให้ด้วย เจอพวกหมอพวกกองทัพของวาก้า แล้วก็คุณแม่อลิส ถ้าคุณแม่มาจริงโมเดลก็ต้องทรงเจแล้วมั้งครับ ก็ขนาดเสียงยังมาแบบเด็ดดวงขนาดนั้นเลย แค่ spoil มานิดนึงผมก็รอไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม แต่ก็ต้องรอต่อไป เพราะ patch ห้าจุดเจ็ด นี้ยังเป็นของ Skirk อยู่ รวม patch ทั้งหมดของกิจกรรมก็จะได้เพชรประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบ เพชรเนาะไม่รวมอื่นๆที่เข้ามาด้วยนะ โอเคนี่ก็เป็นสรุป ห้าจุดเจ็ด ที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย